แทคภรัณยูรู้สึกผิดขอโทษเมีย ลั่นต้องไปมอบตัวด่วน ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับตำรวจหญิงท่านหนึ่ง ที่ทำหน้าที่นำโทรศัพท์มือถือไปจ่อไมค์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้กำกับโจ้โฟนอินตอบข้อซักถามสื่อมวลชน โดยตำรวจท่านนี้คือหมวดไวกิ้ง เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกเลยว่าความสวยทะลุแมสเลย ล่าสุดแทคภรัณยูโพสต์ข้อความแบบขำๆ บอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกผิดอยากเข้ามอบตัวกับหมวดไวกิ้ง โดยระบุข้อความว่า เดี๋ยวผมจะไปมอบตัวกับหมวดไวกิ้ง ข้อหาขโมยตังเมีย รู้สึกผิดมากๆ อยากรับโทษ พร้อมแท็กไปหาเบลภรรยาคนสวย และยังเผยต่อว่า ป่าต้องมอบตัวนะ รู้สึกผิด หยอกหยอกเมียจิตใจแจ่มใสรักแหละดูออก แต่งานนี้คดีมีพลิก เพราะสาวเบลเธอได้ตอบกลับมาว่า ไม่ต้องไปสอนอไหนกลับบ้านมาโซ่แส้กุญแจมือพร้อม เรียกได้ว่างานนี้ทำสะดุ้งกันทั้งไอจีเลย